ทากาชิโฮเกียวในตำนาน นึกถึงจิโกกุบ่อนรกที่อยู่ที่เมืองเบปปุ ใน extreme แห่งนี้ทำให้กิจกรรมเหล่านี้เป็นไปได้ โปรแกรมที่จัดไว้เหมาะสำหรับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ และม้าที่อายุ สอง ปีจะใช้ในการเลี้ยงเพื่อกินเนื้อครับผม สามสถานที่เที่ยวห้ามพลาดถ้ามาฝั่งคิวชู ถ้าไม่มาที่นี่เหมือนกับยังมาไม่ถึงคิวชูกันเลยนะครับ วันนี้เป็นวันที่อากาศสดใสและก็ดีมากๆ เริ่มต้นของวันที่ สาม ออกจากโรงแรมด้วยการเดินทางไปยังหุบเขาทากาชิโฮเกียวในตำนาน นึกถึงภาพดูสิครับ หน้าผาสูงตระหง่าน น้ำตกที่สวยงามตระการตาตัวผมที่พายเรือผ่านราวกับอยู่ในภาพยนตร์แฟนตาซียังไงอย่างนั้นเลยนะครับ
และ
เคล็ดลับของที่นี่นะครับ ให้ไปให้เร็วเพื่อหลีกเลี่ยงฝูงชน และใช้เวลาในสถานที่ที่ Amazing แห่งนี้ที่นี่ทั้งหมดจะเป็นของหุบเขาทากาชิโฮเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม
สิ่ง คุณ
ซึ่งเกิดมาจากหินภูเขาไฟจากภูเขาอาโซถูกกัดเซาะตามกาลเวลาและกลายเป็นช่องทางที่สวยงามและหน้าผาสูงชัน โดยบางพื้นที่สูงถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรกันเลยทีเดียว แม่น้ำ
โกกาเซ
ไหลผ่านหุบเขาและสร้างน้ำตกมานาอิที่งดงาม ซึ่งเป็นจุดเด่นของพื้นที่ที่นี่ น้ำในแม่น้ำเป็นสีเขียวใสแจ๋ว สามารถเปลี่ยนสีได้ทำให้มีทัศนียภาพที่สวยงามแตกต่างกันไปตามแต่ละสภาพอากาศในแต่ละวันครับผม ตามตำนานเล่ากันว่าน้ำตกมานาอิได้รับน้ำจากน้ำพุซึ่งเป็นน้ำแรกที่เทพเจ้าส่งมายังโลกมนุษย์กันเลยนะครับ แล้วที่นี่ยังมีการบริการเช่าเรือชมหุบเขาและน้ำตกอย่างใกล้ชิด
เช่า เพื่อ
โดยมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองพัน เยนประมาณ ห้าร้อยสิบเอ็ด บาท ต่อเรือหนึ่งลำ ซึ่งสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง สาม คน เพราะว่ามีความต้องการสูง ผมขอแนะนำให้โทรมาจองเรือเอาไว้ก่อนเพื่อเลี่ยงโอกาสพลาดประสบการณ์ล่องเรือในหุบเขาแห่งนี้นะครับ ระหว่างการเดินทาง ผมจะพาทุกคนไปชมวิวภูเขาอาโซสุดอลังการ ระหว่างทางที่เราจะไปเบปปุ ผมจะขับรถพาทุกคนชมวิวภูเขาอาโซที่สุดอลังการ บรรยากาศระหว่างทางเต็มไปด้วยความสดชื่น ถนนคดเคี้ยว ทัศนียภาพของภูเขาไฟและทุ่งหญ้าสีเขียว ต้องแวะที่ถนนอิชิโนมิยะมาจิเทโนะเพื่อถ่ายรูปสวยๆ ลงอินสตาแกรมหรือว่า TikTok เป็นวิวที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับใครที่ผ่านมาทางนี้ หลังจากนั้นเราก็ถึงจุดหมายในสถานที่ที่สองก็คือหมู่บ้านแห่งดอกไม้ Floral Village พอมาถึงที่นี่เราก็แวะพักที่หมู่บ้าน Floral Village ได้ถูกประดับประดาเหมือนกับในเทพนิยายเลยครับ ลองนึกถึงกระท่อมอันแสนอบอุ่น ดอกไม้บานสะพรั่งและความแปลกตาที่ได้รับการประดับตกแต่งของหมู่บ้านแห่งนี้เหมาะสำหรับการถ่ายรูปและชาร์จพลังก่อนออกผจญภัยในครั้งต่อไปนะครับ จากตรงนี้ไปถึงเบปปุก็ไม่ไกลนะครับ เราจะนอนกันที่นี่หนึ่งคืนนะครับ แล้วก็ไปแช่น้ำร้อนได้รับการกล่าวขานว่าดีต่อสุขภาพไม่ว่าจะด้านเรื่องผิวพรรณหรือว่าสรรพคุณในการรักษารอยฟกช้ำหรือว่าแผลต่างๆ ให้หายเร็ว ซึ่งสมัยเอโดะพวกนักรบหลังจากเสร็จศึกสงครามก็มักจะใช้น้ำร้อนเหล่านี้ในการรักษาเยียวยาสภาพร่างกายไม่ว่าจะเป็นแผลฟกช้ำหรือว่าบาดแผลต่างๆ ให้หายเร็วขึ้นนะครับ ไปกันต่อในทริปของวันที่ สี่ ในคิวชู และเราเริ่มต้นวันนี้ด้วยการไปเยี่ยมชมอุมิจิโกกุบ่อนรกที่อยู่ที่เมืองเบปปุ ในจังหวัดโออิตะภูมิภาคคิวชูบ่อน้ำพุธรรมชาติที่เกิดขึ้นภายหลังจากการระเบิดของภูเขาไฟเมื่อ หนึ่งพันสองร้อย ปีที่แล้ว
จิโกกุ
เรียกได้ว่าเป็นแหล่งอองเซ็งที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของญี่ปุ่น และแต่ละโรงแรม สาม ดาวขึ้นไปของที่นี่จะมีอองเซ็งที่ให้บริการแบบส่วนตัวกันเลยนะครับ ไม่มีวิธีใดดีไปกว่านี้ในการผ่อนคลายและเริ่มต้นวันใหม่ อุมิจิโกกุนะครับมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด บ่อด้วยกันแรกตั้งอยู่ในเขตคันนาวามีอยู่
ส่วน
ห้า บ่อด้วยกัน แต่ละบ่อตั้งอยู่ใกล้ๆกัน ใช้เวลาไม่นานนักก็เดินครบแล้วครับ ส่วนที่ สอง มีอยู่ สอง บ่อตั้งอยู่ที่เขตชิบาเซกิ อยู่ห่างจากกลุ่ม ห้า บ่อแรกไปประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร สามารถเดินหรือนั่งรถบัส มีรถบัสให้บริการถึงด้านหน้าของบ่อทั้งสองนี้เลย ส่วนถ้าใครเลือกใช้บริการแบบส่วนตัวกับหนุ่มใต้แดนประดิบก็ชิวๆกันเลยนะครับ ทางเราก็จะนำพาทุกท่านไปยังทุกที่เลยครับผมไปกันต่อในจุดที่ สอง ของวันนี้นะครับ นั่นก็คือจุดสังเกตการณ์ไดคัมโบหรือไดคัมโบ Observatory จุดชมวิวไดคัมโบตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของพื้นที่บ่อน้ำพุร้อนอูจิโนะมากิ และอยู่บนขอบนอกของปล่องภูเขาไฟอาโซะที่นี่มีทัศนียภาพแบบพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศาที่ดีที่สุดในอาโซะที่นี่คุณสามารถมองเห็นยอดเขาทั้ง ห้า ของอาโซะรวมถึงเทือกเขากูจูด้วยเลยครับ ยอดเขาทั้ง ห้า ของอาโซะที่มองเห็นจากจุดชมวิวไดคัมโบนั้น กล่าวกันว่ามีลักษณะคล้ายกับพุทธรูปนอนอยู่ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว คุณอาจได้เห็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าอุนไคในภาษาญี่ปุ่น ซึ่งก็คือเมฆจะต่ำลงและยอดเขาจะดูเหมือนลอยขึ้นมาจากทะเลเมฆหุบเขาอาโซะมีกิจกรรมกลางแจ้งมากมายให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นขี่จักรยานเล่นพาราไกลดิ้ง เสือภูเขา ขึ้นบอลลูนลมร้อน สถานประกอบการกีฬา extreme แห่งนี้ทำให้กิจกรรมเหล่านี้เป็นไปได้ โปรแกรมที่จัดไว้เหมาะสำหรับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ทุกวัยและทุกประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่และผู้เล่นมืออาชีพ แต่สำหรับผู้ที่ชอบผจญภัยมากกว่านั้น คุณสามารถเช่าร่มชูชีพและร่อนเหนือทิวทัศน์อันน่าทึ่งที่นี่ มีเพียงคุณและสายลมและภูเขาอันยิ่งใหญ่เหล่านี้ เขาให้บริการกันทั้งปี และใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที ส่วนลอยอยู่บนฟ้าประมาณ สิบ นาที ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน เยนครับผม จุดชมวิวไดคัมโบยังมีร้านขายของที่ระลึกและร้านอาหาร และยังเป็นที่นิยมสำหรับการดูดาวในตอนกลางคืนอีกด้วย จากจุดนั้นเรามุ่งหน้าสู่มิวโร การขับรถครั้งนี้ราวกับความฝัน เนินเขาสีเขียวขจี ท้องฟ้าสีคราม และสายลมของฤดูร้อนที่อบอุ่น แต่ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะหยุดรั้งคุณเอาไว้ได้กับประสบการณ์ที่สวยงามของภูเขาอาโซะในวันนี้ เราไปกันที่ ปล่องภูเขาไฟนากาดาเกะของภูเขาไฟอาโซภูเขาที่ยังคุกรุ่นกำลังเดือดปุดๆและพ่นไอน้ำมาต่อหน้าต่อตาคุณ อากาศอาจจะมีกลิ่นกำมะถันและคุณจะสัมผัสได้ถึงพลังอันบริสุทธิ์ของโลกใต้ฝ่าเท้าของคุณ มันทั้งน่าตื่นเต้น ทางเข้าภูเขาเป็นเขตห้ามเข้าตั้งแต่มีการปะทุในเดือนตุลา สองพันสิบหก และก่อให้เกิดความเสียหายต่ออุปกรณ์รักษาความปลอดภัย เช่นศาลเจ้าและอุปกรณ์ต่างๆบริเวณรอบๆ เครื่องตรวจจับก๊าซที่รอบๆปล่อง ขณะนี้บริเวณนี้เปิดให้บริการใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยมีทะเลสาบที่อยู่ในปล่องภูเขาไฟสีเขียวมรกตชื่อดังระดับโลกที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวกลับมาเยือนอีกครั้งภูเขาไฟอาโซตั้งอยู่ในใจกลางของเกาะคิวชู จังหวัดคุมาโมโตะเรียกได้ว่าเป็นภูเขาไฟที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของจังหวัดคุมาโมโตะและมีชื่อเสียงที่สุดในภูมิภาคคิวชู และยังเป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยนะครับภูเขาไฟแห่งนี้นั้นเป็นภูเขาไฟที่ยังไม่ดับตรงกลางของปล่อง ตรงกลางของปล่องภูเขาไฟบนยอดเขาจะมีอยู่หลายปล่องด้วยกัน หนึ่งในนั้นคือปากปล่องภูเขาไฟนากาดาเกะ ซึ่งเป็นปากปล่องภูเขาไฟที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายโดยทางถนน แต่ก่อนที่จะมาแนะนำว่าควรเช็คสถานะของปล่องภูเขาไฟก่อนทุกครั้งนะครับสำคัญมากๆเผื่อว่าถ้าปริมาณก๊าซพิษที่ออกมาจากปล่องภูเขาไฟอาจจะมากเกินไป หรือภูเขาไฟแสดงความเสี่ยงว่าอาจจะปะทุขึ้นมาก็อาจจะปิดไม่ให้เข้าชมได้นะครับแต่ถึงแม้จะเปิดให้บริการตามปกติปากปล่องก็จะมีก๊าซอยู่มาก ผู้ที่เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจควรหลีกเลี่ยงนะครับหลังจากชมบรรยากาศปากปล่องภูเขาไฟนากาดาเกะกันแล้ว เราก็ขับรถลงกันมาช้าๆชมบรรยากาศที่ภูสะเซนริ ซึ่งเป็นสถานที่เงียบสงบที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โดยม้าจะกินหญ้าอย่างอิสระและคุณสามารถนั่งบนหลังม้าเพื่อขี่มันได้ เป็นสถานที่สมบูรณ์แบบสำหรับดื่มด่ำกับความงามตามธรรมชาติของเกาะคิวชูอย่างชิลๆโดยไม่มีอะไรนอกจากหญ้าโล่งๆอยู่ตรงหน้าคุณ โดยคุณสามารถเช่าม้าขี่โดยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เยนต่อ ห้า นาทีต่อ หนึ่ง คนทำให้การผจญภัยครั้งนี้เป็นการผจญภัยที่ผ่อนคลายแต่สวยงามขากลับขับรถผ่านลงมาเพื่อเข้าโรงแรมพักที่ในหุบเขาอาโซเจอความเลี้ยงม้าขนาดใหญ่กลางแจ้งจากการสอบถามพบว่าที่นี่เลี้ยงม้าไว้เพื่อกินเนื้อครับผมม้าที่อายุ สี่ ปีขึ้นไปจะใช้เป็นแม่พันธุ์และม้าที่อายุ สอง ปีจะใช้ในการเลี้ยงเพื่อกินเนื้อครับผมเมื่อวันใกล้สิ้นสุดลงเราอดไม่ได้ที่จะนึกถึงความสวยงามทั้งหมดที่เราสัมผัสได้ไม่ว่าจะเป็นปล่องภูเขาไฟหรือที่ราบอันเงียบสงบเกาะคิวชูเป็นสถานที่ที่มีความแตกต่างและอัศจรรย์อย่างแท้จริงนี่เป็นเพียงวันที่สี่แต่ความทรงจำของเราจะยังคงอยู่ตลอดไปคุณพร้อมสำหรับวันที่ห้าหรือยังครับ